เหี้ยฤดูพิเศษที่หายากที่สุดในโลก เชี่ยเอ้ยแม่งฤดูหายากด้วยเนี่ย วู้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  ปะ ไอ้เหี้ยมึงอย่าดูโลกกูไปมึงอย่าดูโลกกูไปไอ้ควายมึงอย่าดูโลกกูไปมึงเข้าใจไหมไอ้ควาย แม่งมีแค่นี้วะ แต่แม่งมาไอ้เหี้ยนี่ถึงถึงไอ้เหี้ยนั่นไหมวะ มันไม่ถึง ไม่สูงกี่เมตรวะ โกจูแบ็คโฮ เอาหมดแล้ว มาหาแม่ มาหาแม่มึงดิ คุย คุย มาหาแม่ แล้วกูต้องฟาร์มเป็นปีเลยยินแม็ก กูต้องมีไรโนเซเซอร์ เอาไอ้เหี้ยนี้ลองใส่ดูดิ ฟาไวโนเอสเซเตอร์ มันมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์วะ มึงมึงลองดูไหม ถ้ามึงไม่แดกกูไม่ แล้วแล้วกูต้องทำยังไง ทำไมแม่งมันไม่คุยกับกูกูต้องอยู่หน้าตามึงเหรอ คุย แล้วกูมีโบวาซัมด้วยตอนนี้ อี เอาคุยหัวคุย เยี่ยมึงแดกเข้าไปมึงแดกเข้าไปอร่อยปะ มึงไม่แดก แม่งใส่ไม่ได้วะ ยิงด้วยใส่ไม่ได้ โพมึงตาย อ่ะก็ใส่ได้นี่ เหี้ยอะไรเนี่ย What the heck มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย มาอัปเดตมาใหม่ คุย หัวจวย นี่มึงคุยเหี้ยอะไรกู เป็นหมื่นแสนเลยวะไอ้เหี้ยนี่ฟาร์มดีวะ ใส่โต อีกูมาแล้วกูมาพบกระทาอีกแม่งตอนนี้แม่ง ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงในการเขาจะอัปเดตนินจาเต่าอันนี้ไม่มีอะไรทำก็เลยลองเอามาใส่เล่นดีกว่า อีเหี้ยสีม่วงแม่งไม่ไม่เท่เลยกูต้องการสีแดงเข้าใจบ่ แดงเข้าไป แดงเข้าไป ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์โพมึง พ่อมึง ไอ้เหี้ยสี่เปอร์เซ็นต์ไม่คุ้มไหม เชื่ออะไรเนี่ย ทู เอฟ บาลาบ้าดิงนี่ดูดูดูบลิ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 บ เฮียฤดูแบ็คโฮกูต้องการมึงอีกรอบอ่ะ ไอ้เหี้ยกูมาแล้วจ่ายูไฟแชร์ซ่า โกโก้นาโกสิ มึงเอาโกโก้มึงไปเอาโกโก้หาแม็ก สต็อกปัญญาอ่อน กูกูกระโดดลงก็ได้วะ ฟิว แฟก กูอยากได้ Burning Bud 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 อ๋อสำหรับคนดูใหม่ก็ ไอพวกนี้นี่แหละสัตว์ลำดับแรงของพวกกูแต่ไอ้นกคูก พวกนกคูกสีม่วงกับไอ้นกคูกย่างเนี่ย บิด บิด เอาเอาเอาจิ้งจอกไปแลกกับเขาแล้วเขาให้มาก่อนกูเลยบออีดอแม็ก กาก ไอ้เหี้ยกูลำดับที่เท่าไหร่วะ กูต้องเยอะกว่า กูลำดับที่สามเลยเย็นแม่ หัวจ้วย Help me โค อะไรเหี้ยอะไรเนี่ย Help me tease เคอร์เมส คุย ไม่เข้าใจมึงว่ามึงหมายถึงเหี้ยอะไรกับกู แต่กู เสียงเหี้ยอะไรอะ What the heck มึงคือเหี้ยอะไรอะ มันคือหัวจ้วยเขาเฮ้ยเจนเดียวเจนเก เจนเดียว มาเจนเดียวกูมาแล้วเจนเดียว กูกูต้องทำยังไงอะ คุย หัวจ้วย กูต้องทำยังไงกับมึงอะ ฟูสติงอ๋อกูต้องใส่ วี อี อาร์ ใส่พวกผลไม้ใช่หรือไม่เออจริงด้วยกูต้องใส่พวกผลไม้เว้ย มาไปดูวิน ชูกาโป ชูกาเต็มร้อย เหี้ยระเบิดตุ้ม เชี่ยกูตีสถานะกระโดดได้ เหี้ยว้า เหี้ย กระเด็นเลยกูปุ้มเกิดเป็นโคโค่คัน คุย นี่เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย อากาศพิษควายเหรอ แม่งเกิดสถานะเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย อากาศหอเอียเหีย อากาศสีเขียว เชี่ยอากาศสีเขียวเข้ม What the heck ไม่กูมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย What the hell ชุงเก่งกัวเชียงจงชีชีเขียวชัยชงชงชงชี ไอ้เหี้ยอากาศกูเป็นสีเขียวเลย แม่งเหมือนเหมือนเจอเหมือนเจอสิ่งมีชีวิตที่จะกำลังเหมือนเจอซอมบี้ซอมบี้บุกเบื้อง กูต้องใส่กับมึงอีกแล้ว ควายนี่ Test to for เบอร์เบอร์เบอร์ คุย ยังใส่ไม่ได้วะ มันใส่ไม่ได้นะนั้นกูรอเลย แนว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  รอเป็นปีแล้ว มันเจอแต่บลูเบอร์รี่อ่ะบลูเบอร์รี่นี่ออกตุปชินนี่ ไอ้เหี้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย mango ติดสถานะซอมบี้เป็นควาย นั่นเมื่อไหร่เจนดาวจะกลับมาวะ เจน เจนอะเกนดาว What the heck เจนอะเจนดาวกูหายไปอย่างปริศนาโดยที่แม่งไม่กลับมา คุย แม่งไอ้นี้แม่งมาตอนแม่งเชี่ยมากบลูเบอร์รี่นี่อักตุปชินนี่ แต่ทำไมมึงไม่ติดบัววาซัมกูเย็ดแม่ กูอยากให้บัววาซัมกูติดอ่ะ เก็บกันเลยทุกคนบัววาซัมบัววาซิมคีคีคี นี่ใช่ไหมบัววาซัมทำทำไมกูกูงูอ่ะกูกูกูไม่ใส่บัววาซัมกูงู ไอ้เหี้ยเนื้อไก่แซ่บๆไอ้เชี่ยบัววาซัมเหมือนเนื้อไก่เลย กูไม่เข้าใจคำอ่านของมึงนะเจดา กูไม่เข้าใจคำอ่านของมึงนะเจนดา กูไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยไฟแม่ง ฝนตกแดดออกนกกระจอกควายฮะ ฉันว่าโอ้ของกะโค้งเกิด เอาควาย จ้วยจ้วยจ้วย กูเอาลูกกระจอกกูมาละ กูเอาลูกน้องที่ได้จะสามารถช่วยกูได้เลดฟ็อก ไอ้เหี้ยเลดฟ็อก ไอ้ตัวนี้กูบิด <laughs> ตัวนี้บิดเหมือนเคยเลยยินไหม เงาเงาเงา มึงเพิ่งทำความสามารถนะเย็ดแม่ เอากูลืมเปิดเลย กูขอให้ดวงกูมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์กูขอ กูขอ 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 ผึ้งตัวใหญ่เท่าหัวพก ไอ้เหี้ย กูโคตรใหญ่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ผึ้งตัวใหญ่เท่าหัวพก โอเคแค่นี้แล้วกันทุกคน แม่งผึ้งตัวใหญ่เท่าหัวพก